รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน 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 คู่ซี้ตีเนียน
ร่วมตีเนียนโดย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
แม่
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ ช่วงนี้พี่ลีเป็นอะไรไม่รู้ พาพี่มาทัวร์วัดทัวร์อะไรเนี่ย
พี่จะพาพิมพ์เนี่ยมาเปิดกรรม
เอาอีกแล้วฮะ
ฮะ
เบื่อ
พิมพ์กำลังมีกรรมนะ
แช่งพิมพ์อีกแล้ว ไม่มี ทำไมมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องกรรมนะ
มี
ช่วงนี้เป็นอะไรมีอะไร
คือจริงๆแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่มาวัดนี้บ่อยมากๆวัดนี้คือวัดเจดีย์หอย
อ๋อฮะ
เขามีแบบเรื่องราวผูกพันกับที่นี่และเขาเนี่ยเป็นคนที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากในเรื่องของการมองเห็นทะลุมิติงมงาย
คนนี้เขาพิเศษกว่าคนกว่าคุณหมอขวัญครั้งที่แล้วยังไงเอา
พิเศษกว่าเพราะว่าเป็นผู้หญิงไง นั่นเอง
<laughs> ไม่ใช่พี่ลิ
เออหมอขวัญเป็นผู้ชายนี่ผู้หญิง
เขาเป็นเรียกได้ว่าเป็น original เริ่มเริ่มที่แบบคนเริ่มรู้จักเอ้ยการสแกนกรรมคืออะไรการเปิดกรรม
อ่าเปิดกรรมเฮ้ยพิมพ์กำลังมีกรรม
ใช่ปะล่ะ เอา <laughs> เอาอีกแล้วพี่ไม่ต้องยกตัวอย่างพิมพ์
พี่อยากทำเป็นบ้างอ่ะ
ไปงั้นเราไปถามดีกว่า
ไปเนียนกับเขาดีกว่าว่าเขาทำเป็นยังไงไปไปไป
เผื่อเขามีเทคนิค
ว่าแต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้จะเป็นใครกันล่ะเนี่ย บอกว่ามีสัมผัสซะด้วย อุ๊ย อยากรู้ ต้องตามพิธีกรของเราไปแล้วล่ะค่ะ
มา
บ่อหอยวังปลา
นี่ โอ้โห สวัสดีคร
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ที่เรารู้จักกันในนามคุณเจนยานทิพย์นั่นเอ
อ่า คุณเจนยานทิพย์ โอ้โ
ค่ะ
ง
ห ถามพี่เจนนิดนึงว่าทำไมถึงต้องมาวัดเจดีย์หอยฮะ
คือแบบว่าเคยเคยผ่านมาแล้วแล้วก็เห็นเจดีย์เป็นรูปหอยอะค่ะก็เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้แปลกจังเลยทำไมไม่เหมือนวัดอื่นก็เลยแวะเข้ามาปุ๊บก็มาเจอเนี่ยค่ะเต่าเยอะมากก็เลย
อือฮะ
นี่คือ
มา
เยอะมาก
จุดเริ่มต้นของการมาวัดนี้เลย
ใช่ค่ะ
มาเจอบ่อนี้
มาให้อาหารเต่า
ไม่เคยเจอวัดไหนที่มีน้องเต่าเยอะขนาดนี้
อ๋
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเ
นี่คือ
อ
หมือนเรา
เขาเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนเขาเลี้ยงไว้เหมือนกับเรา
ค่ะ
ครับ
มาทำบุญแล้วก็มาทำทานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรามาทำทานก็ให้อาหารเขาทาน
อ๋อ
ใช่ให้อาหารเนี่ยเขาจะ
ใช่ใช่ใช่งั้น
อ่า
กินเนี่ย
พิมขอขอให้ด้วยได้ไหม
ผมผมขอให้บ้างได้ไหม
แตงกวาเนี่ยแหละค่ะแตงกวา
อ่า
ตัวนู้นไกลๆโอ้ยเอาเลยลูก
ขออนุญาต แล้วมันมีอะไรพิเศษกับวัดนี้ไหมฮะนอกจากพี่ที่มาให้อาหารตรง
เต่าเดิน ฮึบ
คือแบบว่าสัมผัสได้ค่ะ
นี้แล้ว สัมผัสได้
นี่
สัมผัสได้ถึงบ่อเนี่ย
โอเคถึงบ่อโอเคไป
คือพาไปดูบ่อ
สัมผัสได้
ดูบ่อ
คือ
ถึงว่า
โอเคผมก็สัมผัสครับพี่ผมเห็นบ่อแล้ว
คือ คือบ่อเนี้ยเขาบอ
เมื่อไหร่
โอเค
กว่า
พี่ได้ยินคำว่าสัมผัสได้จากพี่เจนนี่เราเริ่ม
เริ่ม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 
คือ
ขนลุกนะ
อดีตเป็นชุมชนชาวมอญค่ะที่วันเนี้ยแล้วก็เขาขุดมาเนี่ยเจอซากหอยแบบว่าหอยนางรมตัวใหญ่
ค่ะ
อืม
มากค่ะ
ใหญ่มากเห็นข้างหน้า
แล้วก็เจอ เครื่องชางสังคโลกโบราณค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้มีความเป็นมาอะไรที่
มีประวัติเนอะมี
ที่
เออ
ประวัติ
รู้สึกว่าแปลกอะค่ะก็เลยก็เลยลองมา
ค่ะ
วัดเจดีย์หอยแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่เจดีย์หอยขนาดใหญ่ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ที่วัดนี้ละค่ะ ซึ่งซากเปลือกหอยนางรมยักษ์ทั้งหมดเหล่านี้ถูกขุดพบขึ้นในพื้นที่บริเวณวัดตอนที่ทางวัดขุดบ่อน้ำเพื่อใช้ในวัดนี้ละค่ะ สาเหตุที่เจอซากเปลือกหอยตรงนี้ ก็เพราะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้เดิมเคยเป็นทะเลมาก่อนค่ะโอ้โหน่าทึ่งนะคะปทุมธานีก็มีทะเล
เจนมองเห็นอะไรที่มันเป็นพิเศษมากไหมครับแบบเหมือนว่าสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นน่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าคนรู้จักเราจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มองเห็นกรรมคน
ครับ ครับแล้วแล้วเราถ้าเราเห็นแล้วเราจะบอกเขาแนะนำเขาว่าไงเจน
ค่ะ เราก็จะแนะนำ
ว่า
แนะนำอย่างเดียวว่าเพราะว่ากรรมเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
คือเราเป็นผู้กระทำจะแนะนำวิธีที่จะเหมือนกับว่า
บรรเทา
บรรเทาให้มันเบาบางอะ
บรรเทา
อ๋
ค่ะ
ครับอ๋
ก็คืออย่างนี้
อ
ออ่ะอย่างผมกับพิมพ์เนี่ยคือ
ค่ะ
ต้องไปต้องมีกรรมอะไรบ้างแล้วเราจะควรจะแก้ยังไงบ้างให้ชีวิตเราเ
นี่นี่นี่เขาก็เริ่ม
คือ
ดินได้
สแกนพี่ลี่อยู่แล้ว
คือสัมผัสคุณภูริเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกเลี้ยงดูจากพ่อแม่ที่ตามใจอะ
ครับ ครับ โอ้โหเป๊ะครับพี่
แล้วก็แบบว่าเกิดมามีทุกอย่างเด็กที่เคยดื้อมาก
สุดๆเลยฮะตอนเด็ก
แล้วก็เกเรด้วยค่ะ
ครับ
ตอนเด็ก
นี่ดูจากหน้าดูจากโง
ตอนเด็ก
คือทำให้พ่อแม่
เ่เฮงก็ได้
เสียใจอ่ะ
เสียใจเคยเจ้าชู้ก็เคยเจ้าชู้
เอาเป็นธรรมดาของชายหนุ่ม
นะคะ แล้วก็เคยแบบว่า
เออ
แต่ว่าด้วยความผิดพลาดมันเป็นครูสอนเราจนในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
คุณมีบุญเก่าเยอะด้วย
ครับ
คือเขาเรียกว่าชาติเนี้ยที่เกิดมาสบายเนี่ย เพราะว่าอดีตชาติเนี่ยทำบุญมาแล้วก็ชอบทำทานมาก
ช่วยเราเยอะ
ค่ะ
ครับ
คุณภูริเนี่ยเป็นดวงเดินทางนะ
ครับ
ต่อไปในชีวิตเนี่ยจะต้องเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก แล้วก็เป็นคนรักอิสระค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าจะถ้าจะให้ดีอย่างนี้ ต้องแก้กรรมที่พ่อแม่ก่อน แก้กรรมคุณองค์บอกว่าสอนพ่อแม่ให้ไม่มีศีลให้มีศีลสอนพ่อแม่ที่มีศรัทธาให้มีศรัทธา
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณภูริจะต้องพาท่านเนี่ยไปทำบุญตามที่ต่างๆเนี่ยจะชีวิตคุณจะดีขึ้นเลย
จริงๆนะอันนี้อันนี้ผม
จะ ค่ะ
ผมพูดจริงๆเพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมดื้อแล้วผมก็เก
เกเ
ค่ะ
เรทำพ่อแม่เสียใจเยอะแยะมากมาย
ร
ใช่ค่ะ
แล้วผมเริ่มโตขึ้นมาเริ่มเริ่มสำนึกได้ไปบวชเรียนมาแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยผม
ใช่
เปลี่ยนเลย
ทำบุญสร้างพระอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
ผมก็จะพาคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปด้วยตลอด
ไปด้วยคุณพ่อป่วยผมก็จะพาไปสร้างพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยผลที่ตามมาในชีวิตผม
ดีค่ะ ใช่
ดี
มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เห็นไหมคะ นี่คือคือกรรมดีคือทำถูกทางแล้ว
เออ ถือว่า
ต้องแบบนี้ต่อไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ถูกทางที่สุดเลย
ครับพี่
นะคะ
ดีค่ะ
อ่ะพี่พิมพ์จะได้แต่งงาน
สำหรับพิมพ์
ดูหน้าเสียๆนะคะ
ไหมเนี่ย ฮะ
จุดที่รู้สึกสัมผัสได้ลึกๆนะคะ ว่าแบบเป็นเรื่องความรัก มีเสน่ห์แต่ว่ามักจะผิดหวังบ่อยนะ ในเรื่องความรัก
ค่ะ
เราจะผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่รู้สึกได้คืออดีตชาติที่ไม่ใช่ชาตินี้เนี่ย คุณพิมพ์เนี่ยเคยทำผิดศีลข้อสาม
ครับ กาเม
กาเมหมายถึงว่า
ตายละ
คือแบบว่าคำว่าผิดศีลข้อสามหมายว่าเจ้าชู้อ่ะ จะเป็นหญิงก็ดี
ค่ะ
เป็นชายก็ดี
ชายก็ดีเจ้าชู้ แล้วก็เคยเกิดในยุครห้าเคยใส่แบบสบายแบบโบราณดังนั้นชาตินี้มันเหมือนกรรมตรงนี้มันส่งผล
ครับ
ซึ่งถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราต้องแก้ที่เหตุว่าอดีตเนี่ยเราเคยทำผิดสิ่งข้อสามชาตินี้เราก็จะต้องรักใครรักจริง เวลาเราทำบุญ
ค่ะ
ไม่ว่าจะสวดมนต์นั่งสมาธิถวายสังฆทาน จะต้องอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรพอทำอย่างนี้นะจะเกิดการอโหสิกรรม
ค่ะ
ครับผมว่า
กับร้ายกลายเป็นดี
พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวพาพี่พิมพ์ไปไหว้พระแล้วพี่เจนลองสอน่เลยวิธี
ใช
สอน
ว่าต้องอุทิศจิตตั้ง
อุทิศ
ใช่
จิตยังไง
ค่ะ
ไปอุทิศบุญกันดีกว่าแล้วก็ก่อนอุทิศบุญเนี่ยเราอาจจะมีการทำบุญเมื่อกี้ก็เห็นภาพนะคะ
อุทิศบุญกันดู เลยอ่ะ ฮะ
ค่ะ
ว่าคุณภูริเนี่ยเห็นเพื่อนตกปลาก็ไปตกปลา
ก็เลยตกไปตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำให้คุณภูริจะมีอาการคือมึนศีรษะบ่อย
เออใช่กลับเป็นร้อนในแบบเป็นปากปากเงี้ยแบบ
เป็นป่ะ จริงเหรอ
ก็คือเกี่ยวปากปากปลาเนี่ย
เออ เกี่ยวปากปลาเลยรู้เลยอ่ะแล้วพอทุกครั้งเวลาทำบุญเหมือนทำสังฆทานก็อุทิศให้กับปลาที่เราเคยทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ขอให้แบบไม่เป็นร้อนในแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือผลของกรรมที่การกระทำเราไปเบียดเบียนเขา
ครับ เออเราไม่รู้ตอนเด็กๆอ่ะอย่างนี้แล้ว
ค่ะเราต้องเราต้องทำ
ค่ะ
ก็คือ
ทานแล้วเราต้องอธิษฐานแบบเนี้ยเราก็แบบว่าด้วยอานิสงส์
ทำทาน ว่า ด้วย
ด้วยอานิสงส์
ที่
อานิสงส์
ที่
ข้าพเจ้า
ที่
ข้าพเจ้า
ได้ทำทาน
ข้าพเจ้า
เล่นเอาอึ้งไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ พิธีกรของเรา กับการเปิดกรรมในแบบฉบับของคุณเจนญาณทิพย์ช่วงหน้ามาชมกันต่อค่ะ ว่าคุณเจนญาณทิพย์จะมองเห็นอะไรพิเศษอีกไหมอะ